ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับคุณแม่จ๋าอันนี้มาดูลูกสาว คุณแม่นะครับ นอนตื่นสายครับวันนี้ นะครับ อืมคือนอนดึกนะครับ นี่โอ้โหเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ควานโก้ได้เห็นนะครับ น้องรุ่งเรืองนอนตื่นสาย นะครับ นอนไม่สนใจสื่อเลยนะครับ ผม นี่ลูกสาวเดียวด้วยนะครับ นอนตื่นสายอีกต่างหากนะครับ กว่าจะได้นอนก็นอนพร้อมพ่อนะครับตีสองตีสองตีสามนะครับ กว่าจะทำการไลฟ์สดเสร็จนะครับผม อ่ะเดี๋ยวก็ปล่อยให้น้องนอนไปก่อนนะครับ คุณแม่จ๋า นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ผมวันนี้เจอกับ ปันโก้นะครับรุ่งเรือง แฟมิลี่นะครับ วันนี้เรามา ใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ ใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ ที่แปดไร่นี่นะครับ ผม นะครับ วันนี้ก็ใส่ ยูเรียนะครับ แล้วก็ วันนี้ใช้ใช้เครื่องนะครับ ใช้เครื่องพ่นเอานะครับ ผมนะครับ เมื่อก่อนก็จะใช้ใช้หว่านนะครับพอดี ปันโก้เจ็บ เจ็บไหล่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ผมเนาะที่เล่าให้ฟังเมื่อคืนนะครับ อาจจะเป็น เอ็นช้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ จากการเบรกท่อท่อส่งน้ำนะครับ วันนี้นะครับก็เลย มา จัดเครื่องพ่นนะครับ ผมนะแต่ว่าต้องพ่นเองเหมือนเดิมครับ ต้องสะพาย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นเครื่องพ่นนะครับผม ใช้ได้ครั้งละยี่สิบห้ากิโลนะครับ บวกเครื่องไปอีกก็ประมาณ สามสิบ นะครับสามสิบกิโลนะครับต่อเครื่องก็อยู่ประมาณห้า หกกิโลประมาณนี้นะครับผม นะครับ เราก็จะพ่น เพื่อ กระตุ้นให้ข้าวสวยขึ้นนิดนึงนะครับไม่ถึงกับ เอาให้เอาให้ เยอะนะครับ ให้ผิวๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าอีกต้องหว่านอีกหนึ่งรอบนะครับ คือรับรวงนะครับวันนี้เรา กระตุ้นให้ข้าวโตขึ้น ให้ให้ ให้พ้นหญ้าว่าอย่างนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับผมก็กลับมาแล้วนะครับ หนึ่งหนึ่งถังก็ได้เยอะอยู่ครับผม มันเร่งได้นะครับ เปิดปิด สู้ๆ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ที่บ้านทุ่งรุ่งเรืองนะครับผม ครับ อากาศดีมากเลยนะครับสำหรับ คนในเมืองนะครับ จะไม่มีโอกาสได้สูดอากาศบริสุทธิ์อย่างนี้นะครับผมนะครับ วันนี้เราก็ เป็นท้องนานะครับ เริ่มเขียวแล้วนะครับผมนี่มองไปก็นู่นนะครับ บ้านทุ่งรุ่งเรืองนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผม นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณคุณแม่นะครับที่ให้ความหวังนะครับ หลายๆท่านนะครับผมเนาะ ทำให้ควานโก้มีพลังขึ้นมานะครับ สู้ต่อนะครับ ทั้งที่ก็ ไม่ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ครับตอนนี้นะครับไหลไหลเริ่มเหมือนจะไหลหลุดนะครับผม นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อก่อนก็เจ็บเหมือนกันนะครับพอมานั่งคุยนั่งพูดกับพ่อวัดเมื่อคืนนี้ก็มันก็ไปทางที่ ต้องรักษานะครับผม นะครับ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เช่นกันนะครับผม สวัสดีครับนี่ก็กลับมาแล้วนะครับคุณแม่จ๋านะครับ วันนี้ก็ อาบน้ำเรียบร้อยนะครับ นี่คุณยาย นะครับผม นี่คันนะครับโดนน้ำแล้วคันเลยครับผม นี่ นะครับวันนี้ก็มี หญ้านะครับนะที่ตัดไว้นะครับผม นะครับ ก็มีไม้นะครับ ตอนนี้สับปะรดของเราก็เกลี้ยงแล้วนะครับสับปะรดนะครับ เรียบร้อย โรงเรียน รุ่งเรืองกับคุณยายนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเดินหน้าต่อไปนะครับ ค่อยเก็บค่อยหาเนาะได้ตอนไหนค่อยว่ากันนะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับที่เมตตาครอบครัว รุ่งเรือง แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ได้ภารกิจหลายอย่างนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ นะครับ น้องก็ยังรอ ความรักความเมตตาจากแม่ๆอยู่นะครับผม นะครับวันนี้ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเอารุ่งเรืองสวัสดีคุณแม่หน่อย สวัสดีจ้า นี่เดี๋ยวร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย นะ อ่ะร้องเพลงอันนี้รุ่งเรืองจะมาร้องเพลงเปิดหมวกนะครับ